คุณผู้ชมฮะ ผมพามาต่อที่อีกหนึ่งคนหล่อ คนมีความสามารถแล้วต้องบอกว่าเขาเพิ่งมี
อืม
moment และประทับใจเกิดขึ้นในชีวิตเขาด้วย
ค่ะ
ผมกำลังพูดถึงกันนภัทรครับคุณผู้ชมครับหนุ่มหล่อคนนี้อ่ะแน่นอนล่ะพอพูดถึงครั้งแรกเนี่ย หลายคนก็จะนึกภาพเนาะเป็นแชมป์เดอะสตาร์
อ่าใช
ซีซั่นหกใช่ไหมนี่คนนี้นะฮะ
่ ไอ้ข้างๆใครคะพี่พัด
นะ แฟนสาวเขาหรือเปล่าฮะ
อุ๊ย
<laughs> สวยน่ารักเชียว
หน้าคุ้นๆ
คุณผู้ชมนี่แหละคือ moment ที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าหลายคนจดจำว่ากันเนี่ยโด่งดังจากเวทีเดอะสตาร์ใช่ไหมแต่ถ้าย้อนกลับไปอีกก่อนนั้นนั้น จริง ๆ น้องกันกับพี่เอศุภชัยเนี่ยทำงานด้วยกันมาก่อน เรียกว่าเป็นเด็กในบ้านพี่เอ
เออ
นะเราต้องบอกว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็เป็นบุญคุณต่อกัน แล้วคนอย่างน้องกันเนี่ยน้องกันเคยบอกเสมอว่าเขาไม่ลืมบุญคุณของคน เพราะว่าบุญคุณเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ก่อนหน้านี้น้องการเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปฮะ เป็นคอนเสิร์ต สิบสอง ปี กันนภัทรตลอดไปของฉันจะเป็นของเธอ พี่เอไม่ได้ไปฮะวันนั้น
อ๋อแต่ถึงไม่ได้ไปนะคะ ก็ยังสร้างโมเมนต์ที่เรียกว่าเป็นความประทับใจที่พวกเราอ่านแล้วก็รู้สึกตื้นตันก็แล้วกัน เพราะว่าพอหนุ่มกันเนี่ยลงรูปขอบคุณแฟนคลับใน
อืม
Instagram พี่เอเข้าไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมดีใจแทนน้องกันนะคะ ครั้งหน้าขอไปด้วยคนนะคะ รัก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 นี่
น่ารักเนาะ
แล้วพี่กันก็เข้ามาตอบด้วยค่ะ ว่ารักพี่เอมากๆเหมือนกันครับ
อ่า
สิบสอง ปีที่แล้วนักร้องบ้านนอกคนนี้ไม่เคยลืมพี่เอเลย ไม่มีพี่ก็ไม่มีผมวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมอ่านแล้วขนลุก เพราะว่าใครที่เป็นแฟนคลับของพี่กันจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่านอกจากเรื่องของความสามารถแล้วความกตัญญูของเขา
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราชื่นชมมาโดยตลอดเล่ย
ใช คือเรื่องเนี้ยมันทัชชิ่งพวกเรามากๆวันบันเทิงก็เลยเข้าไปคุยกับพี่กันเลยฮะว่าน้องกันอธิบายให้มันละเอียดละเอียดเล่าเพิ่มเติมให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อืม ค่ะ
ไม่เคยลืมอยู่แล้วครับผู้มีพระคุณทุกคนครับคือคือคนที่ทำให้ผมมีวันนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายคือก่อนที่ผมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะแบบนึกถึงพระคุณครูเสมอคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่ให้โอกาสเราทุกๆคนนะครับที่พาเรามาถึงวันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าผมเนี่ยเกิดมาจากพี่เอสุภชัยเป็นคนที่ปลุกปั้นผมจากเด็กที่แบบบ้านนอกตัวดำๆอะครับมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้เราดูดีขึ้นแล้วก็พามาเข้าวงการอะไรเงี้ยจำได้เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีเพลงหนึ่งที่พี่เอจะต้องขอให้ร้องให้ฟังทุกครั้งที่ไปบ้านพี่เอแล้วก็ร้องให้เพื่อนๆหรือว่าแขกที่มาบ้านพี่เอเนี่ยฟังก็คือเพลงนักร้องบ้านนอก happy เสมอที่ยังคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องบ้านนอกคนหนึ่งที่เราก็คงจะไม่ลืมความบ้านนอกเหล่านี้แล้วมันภูมิใจมากที่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งได้เดินมาทางมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถมอบความสุขให้กับทุกๆคนผ่านเสียงเพลงน่าภูมิใจมากกว่าก็ไม่คิดจะลืมด้วยครับ
น่ารักไหม
นี่แหละความน่ารักคือที่แซวไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม
เออ
อันนี้คือรูปภาพพี่เอสุภชัยจริงๆ แล้วตอนนี้
<laughs> ใช่
เขาไม่ได้ใช้การรีทัชหรืออะไรทั้งนั้นนะ
อ่า
จะเป็นวิดีโอวิดีโออะไรพี่เอเขาลดน้ำหนักจนตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาพูดเลยว่า
เก่งมากเลยอะ
เกรงใจพี่อ้ำเหมือนกันเพราะว่าเริ่มจะสวยกว่าแล้วตอนนี้เออ
ทำไมฮะ อุ้ย ร้ายกาจ
<laughs> แต่เป็นภาพน่ น่ารักนะคะ ที่เราดูแล้วเนี่ยก็ตื้นตันมาก ๆ จริง ๆ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าพี่กันบอกเลยว่าตอนที่ไปออดิชั่นใน
เออ The Star ใช่ไหม
เออเดอะสตาร์เนี่ยเขายืมเสื้อพี่โอมาใส่มาริโอเมาเลอร์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่โอก็คือเป็นเด็กปั้นของพี่เอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กในบ้านกำลังจะไปออดิชั่นก็เลยอายืมเสื้อหน่อยละกันโอ้ยฉันจะภาคภูมิใจฉันได้ใส่เสื้อมาริโอไปออดิชั่น
อ่า หุย อ๋อ อ่าอ่าอ่า โอ้ยน่ารัก <laughs> โอ้แล้วก็ชนะเลยเป็นไง
ก่อนที่ฉันจะได้เป็นดาราด้วยซ้ำ
ก็เรียกว่านี่คือแค่หนึ่งในหลาย ๆ โมเมนต์นะที่น้องกันมีความประทับใจเหล่านี้กับพี่เอศุภชัยอ่ะก็หยิบเรื่องราวพวกนี้มาฝากกัน
ค่ะ อืม
เรียกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่ชมเราอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่